เบียบนอนนอกคุกที่ออกมาเอื้อกับคุณทักษิณไหมคุณวัชระตั้งข้อสังเกตเอาไว้มันเชื่อมโยงกันแบบ
คือวันนี้ระเบียบเนี่ยนะต้องย้อนไปคือกฎหมายพรบราชทัณฑ์ปี 60 เนี่ยออกสมัยพลเอกประยุทธ์
ครับ
แล้วก็มีการออกกฎกระทรวงปี 63 ก็พลเอกประยุทธ์ถูกไหมครับแล้วมาถึงแก้ระเบียบอีกปี 64 แล้วก็มีการทำระเบียบต่อมาเสร็จปี 66 ถามว่าวันนี้เราจะบอกว่านายกทักษิณเนี่ยคนที่คาดการเรื่องนี้เหมือนมาก่อนการนะเช่นท่านสมศักดิ์เนี่ยเกี่ยวข้องโอ้เป็นรัฐมนตรีสมัยท่านพลเอกประยุทธ์แล้ววันนี้จะมาออกกฎอย่างนี้เอื้อนายกทักษิณคิดได้ยังไง เอาส่วนไหนคิดอย่างนี้มันเป็นการที่บอกว่าไม่ให้ความเป็นธรรมกับท่าน เป็นการจับแพะชนแกะเรื่องระเบียบเนี่ยเขาต้องออกมาเมื่อ มีพรบ กฎหมายราชทัณฑ์ปี 60 เนี่ยก็ออกกฎกระทรวงปี 63 ก็ออกระเบียบเพื่อให้ระเบียบนี้ใช้ได้เพราะวันนี้การบริหาร เขาเรียกว่าบริหารโทษนะครับบริหารของนักโทษเนี่ยเป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์เพราะกรมราชทัณฑ์ก็ต้องบริหารเพราะว่านักโทษล้นคุกวันนี้ เรือนจำเนี่ยทั้งประเทศเลยรับนักโทษได้ 120,000 แต่วันนี้เกือบ 300,000 ราย
มันรับไม่ไหวแล้วล้น
รับไม่ไหว3 เท่า เกือบ3เท่า
เพราะฉะนั้นใครที่ถ้าเข้าเกณฑ์ใกล้จะได้รับการปล่อยตัวแล้วหรือมีอาการป่วย
เข้าเกณฑ์ ครับ
โทษไม่ได้รุนแรงมากนักไม่ใช่คดีฆ่าคนตาย ก็อาจจะกำหนดสถานที่ข้างนอกที่จะไปอยู่
อันนี้เมื่อกำหนดขึ้นมาเนี่ยวันนี้เราไปดักคอแล้วเราไปกล่าวแล้วว่าเนี่ยนายกทำเนี่ยออกระเบียบเนี่ยเพื่อนายกทักษิณทั้งที่ระเบียบเนี่ยเขาดำเนินการกันมาตั้งแต่ยุคพลเอกประยุทธ์ แล้วก็รัฐบาลที่ผ่านมาก็เขาก็ทำต่อเนื่องแต่วันนี้พอออกมาแล้วก็พยายามจุดชนวนเรื่องนี้เพื่อเป็นจะนำไปสู่ประเด็นการขัดแย้งใหม่ที่บอกว่าเรื่องนี้จะจุดชนวนอาจจะมีม็อบคนต่อต้านแต่ผมมองว่าวันนี้จุดไม่ติดหรอกครับ ประชาชนก็เบื่อแล้วเขาเข้าใจเพราะท่านนายกทักษิณเนี่ยเขาคดีของท่านคดีทางเกิดทางการเมืองเมื่อการยึดอำนาจและมีตั้งคตส.ต่อสู้ความคิดกันทางการเมืองเนี่ย20 ปีวันนี้ท่านยอมมาติดคุกกลืนเลือดผมเชื่อว่าประชาชนส่วนหนึ่งนะ
เข้าใจแล้ว
ส่วนใหญ่เข้าใจท่านเห็นใจท่านสงสารท่าน
คือต้องย้อนไปดูที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปด้วย
มัน120 วันน่ะโดย
ใช่
สัญชาตญาณของคนทั่วไปถ้าเรามีคนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานกว่า4 เดือนเนี่ยแปลว่ามันต้องหนักมากมันก็เลยมีข้อสงสัยตรงนี้มันพอจะมีวิธีการไหนผมก็นึกไม่ออกนะมันจะช่วยคลี่คลายข้อสงสัยตรงนี้ได้ไหมคุณหมอโก
คือวันนี้ไม่ใช่ท่านคนเดียวหรอกครับใน60 วัน120 วันเนี่ยมีหลายคนที่ป่วยอย่างนี้บางคนป่วยติดเตียงบางคนเป็นโรคร้ายบางคนเป็นมะเร็งบางคนอาการหนักเลยตอนนี้คือทั้งเรือนจำทั่วประเทศเนี่ยถือว่าผู้ต้องขังประเภทนี้มีจำนวนมาก สูงอายุเจ็บป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่วันนี้การป่วยเนี่ยเมื่อเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังสิทธิ์ของครอบครัววันนี้เมื่อไม่สามารถเปิดถ้าตัวท่านไม่อยากเปิดเผยนะครอบครัวไม่อยากเปิดเผยคนอื่นไปละเมิดไม่ได้มันเป็นสิทธิ์แม้แต่แพทย์ก็ไม่ได้ แม้แต่เรือนจำก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวถ้าทำอย่างนั้นก็ถือละเมิดสิทธิ์ในคณะกรรมการสิทธิ์ก็ดีสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือของโลกเนี่ยเขาก็ระบุเลยว่า หลักความเป็นมนุษย์เนี่ยเราไปละเมิดไม่ได้
ผมชวนนึกภาพตามนะว่าวันข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้น
ใช่
คุณทักษิณ ถ้ารับโทษถึง6 เดือนท่านมีสิทธิ์ขอพักโทษได้
ใช่
ก็คือเดือนกุมภาพันธ์
ใช่
หรือถ้าท่านจะไม่ขอพักโทษ
ไม่นี่คุณ
ก็ถึงเดือนสิงหาคมสมมตินะสมมติอันนี้สมมติ
ครับครับ
แต่ถ้าท่านไม่อยู่ในเรือนจำเลยแม้แต่วันเดียวแล้ววันสุดท้ายที่ท่านออกจากโรงพยาบาลตำรวจไม่ว่าจะเป็นเดือนกุมภาหรือเดือนสิงหาก็ตามกลับไปอยู่ที่บ้านจะตอบสังคมยังไงถ้ามันถึงเวลานั้น
คือประเด็นอย่างนี้เรื่องการพักโทษเนี่ยนะครับเป็นระเบียบของกรมราชทัณฑ์
ครับ
ผมเองได้รับการพักโทษว่าผมโทษ1 ปีเนี่ยผม1 ใน 3ก็ถึงเวลาก็ประมาณเกือบ9 เดือนผมออกอย่างล่าสุดคุณเทพไทยเสนพงศ์เนี่ย
ก็พักโทษเหมือนกัน
ก็พักโทษเหมือนกันที่ผ่านมานักโทษการเมืองหลายคนก็พักโทษเอาว่าหลายท่านก็ถูกพักโทษ
ไม่ ประเด็นผมไม่ได้อยู่ที่เรื่องคุณทักษิณได้สิทธิ์พักโทษแต่วันสุดท้ายที่คุณทักษิณจะกลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ยที่ผ่านมาอยู่โรงพยาบาลมาตลอดไม่เคยอยู่ในเรือนจำแล้วถ้าวันหนึ่งอยู่กลับบ้านได้เนี่ยอ้าวและที่ผ่านมามันคืออะไรมันจะมีคำถามแบบนี้ไหม
แต่ว่าท่าน คือวันนี้ผมมองว่าท่านเองนะเมื่อมีหมายขังของศาลส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพท่านก็คือนช.วันนี้
จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
ท่านไปอยู่เรือนจำแต่เอาว่าไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนะไม่ใช่อยู่ในเรือนจำนะ ท่านก็มีผู้คุมไปดูแลไปเขาเรียกว่าไปคุมขังอะ
สถานะไม่ได้ต่างจากเรือนจำ
ไม่เหมือนกันเลยมีการตรวจท่านก็ไปไหนไม่ได้ผมบอกว่าคนเนี่ยถ้ารู้ว่าจะติดคุกไม่ติดคุกแล้ว ไปอยู่โรงพยาบาลลำบากไหมก็เอาง่ายๆเลยว่ากับในเรือนจำตรงไหนต่างกันไหมคุณก็ไปอยู่ในโรงแรม5 ดาวก็ได้แล้วขังตัวเองไว้ผมเคยท้าคุณศรีสุวรรณจำได้ไหมตอนนั้นนะให้วันละหมื่นน่ะนี่ว่าบอกต้องท้าอีกแล้ววันละหมื่นให้3 เดือนเลย
เงินเยอะนะเนี่ยท้าทุกคนเลย
ไม่ใช่เพราะผม
เงินเยอะจริงๆ
ไม่ใช่ว่าเงินเยอะผมบอกว่าหลักการที่เขามโนกับของจริงผมถึงกล้าท้าไงว่ามันอยู่ได้ไหมเอาว่า3
คือ
เดือนเนี่ยก็
ยังไงก็ทุกข์ทรมาน
มันทุกข์ทรมานโธ่
มันไม่ได้สุขสบายหรอก
เอาว่านี่ติดโควิดนะพวกผมติดโควิดนี่7 วันเนี่ยคุณวัชระผมแทบจะไปไหนไม่ได้
อ้าว คุณวัชระว่ายังไงถ้าถึงวันพักโทษหรืออยู่ครบถึงสิงหาคมแล้วจู่ๆกลับบ้านไม่อยู่ในเรือนจำเลยแม้แต่วันเดียว
ผมน่ะหงุดหงิดเลย
ถามหัวใจพี่น้องประชาชนให้ถามหัวใจพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่าเขารู้สึกอย่างไรนะครับสิ่งที่คุณพร้อมพงษ์ตอบเนี่ยคำถามเมื่อสักครู่นะครับของ
ถ้าถึงวันนั้น
ท่านพิธีกรเนี่ยถามได้ดีที่สุดดีมากคำถามนั้นนะครับและคุณพร้อมพงษ์ก็ตอบไม่ตรงเท่าไหร่นะครับคือถ้าคุณทักษิณ ราชกิจจาบอกว่าให้จำคุก1 ปี ท่านไม่ได้ถูกจำคุกแม้แต่วันเดียวไม่ได้เข้าไปในห้องขังเลยแม้แต่วันเดียวและในวันนั้นเนี่ยดร.วิษณุเครืองามเนี่ยที่เข้าไป และ ทำให้คุณทักษิณเนี่ยได้ออกมารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ก็สงสัยอีกว่าดร.วิษณุเนี่ยเข้าไปทำประการใดนะครับซึ่งประเด็นนี้นะครับท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ได้ตอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านตอบว่า ผมเป็นคนถามเอง ว่าเพราะสิ่งนี้ใช่ไหม คุณทักษิณถึงได้ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจท่านก็หัวเราะแฮ่แฮ่แฮ่
ไม่ตอบ
ครับ ก็ในเชิงยอมรับไกลๆนะครับคือหัวเราะแบบยอมจำนน นะครับซึ่งประธานกรรมาธิการคุณชัยชนะเดชเดโชท่านก็ซักไซได้เรียงหลายอย่างนะครับคือสรุปแล้วเนี่ยคุณชัยชนะบอกว่าแม้แต่ผมสักเส้นหนึ่ง คุณพร้อมพงษ์ได้ตัดไหมครับต่อไปเป็นนักโทษเนี่ย
ก็เวลาเข้าไปเราก็ทำตามระเบียบนะครับ
ผมเนี่ยยังไม่เคยเข้า
แต่ว่าเวลาคนป่วยเนี่ยนะครับเขามีอย่างเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยคนไหนป่วยเนี่ยเขาก็ยังไม่ตัด มียังตัดต้องดูอาการป่วยว่า
แต่นี่ครับ ไม่ได้ตัดสักเส้นหนึ่ง
ป่วย ไม่เพราะว่า
นะครับแล้วก็ไม่ได้ถูกจำคุกแม้แต่สักวันเดียว